แต่ดะเลน
แต่แต่แต่
ตามตาโต
ไอ้เออ
ฟิลเปิดเพลงในเดียวให้มันม่วนๆแบบได้
อืมเออ
พอพอ
โทรศัพท์บ่แม่นในโทรศัพท์อะ
พอ ถือไว้ก่อน
ถือไว้ก่อนนะอย่าเพิ่งเปิด
แล้วก็ไปถือกับปู
อ้าวใครจับ
เอาว่า
เอาไว้เออ
ตามมาจับ
เอาเปลี่ยนนะเอาเปลี่ยนกับเปลี่ยนเอา
เอาตามจับ
เอาวางไว้
อะไรจับใครต่อไป
จับใครจะโชคดี
เพิ่นสิพาเบิ่ง
ไปยืนกับป้าหน่อย ไปยืนถ่ายอยู่กับป้าหน่อย
อาตั้มให้จับแทน
เอาจะซิวไปจับ
เอาฟิวมาจับแทนพ่อ
เอาอะปิ่งไปโคเล่
อันนี้ครับที่
ไอ้ดำเลยลุงดำ
เออเอา
เออถือไว้อัน
อืม
ถือไว้ก่อนแล้วกันน้องมาจับ
นั้นเนี่ย เอออันนี้เป็นของขายนั่น
เฮ้ยนี่แบ่งร้อยแน่นอน
เอ็มบางนี่มันสลัดมาหาอันนั้นหนา
อย่าอย่าซองหามปากอยู่ซื่อๆอยู่เฉยๆตุ้มตาม
ไม่มีแบงค์ห้าร้อยนะมีแต่แบงค์ร้อย
ไว้ได้เจะของ
เอาจุ๊บ
มีแต่ของ
ตาม
นั่นได้สองแบ่ง
ไฟเอาตา
เอาไผ่
เออเอาที่กับฟิวกับจับอันนั้นที่เรามันจับเดี๋ยวเจะของ
เอาไป แล้วฟิวจับยัง
บ่เขา
ยังอันไหนของลุงต่ำดิอันนี้ของฟิว
บ่เดี๋ยวมันเป็นของผิว จับแต่อาต่ำดิอันนี้ของเขาเนาะ
เออ
โอ้ตาเดี๋ยวเจ้าของมาแต่ได้กับฟิว
เออเดี๋ยวจะฟ้อง อ๋อจับกันเอาเอาต่ำ
อ้าว
อย่าอย่าขี้โก้แกขี้
อืม
หมอนี่โกงสุรอบ
โก้
เอาบ่ได้เขาเนียมมาดิ
เนาะ
แล้วเป็นรูผาเนาะ
อาตาสิโก
เอาเรือเอาเรือ
หุ่นกระตากะตำจด เออ
ตาสูง
ไอ้ก็เห็นคือกันเลย
อ่า
นี่คือเด็กหน่อยเลย
อย่าอย่ามาอาจับ
จับ
เออจับแล้วค่อยต่อไป
อันนี้คือสิเป็นอีตอน
ป้าตอง
คือหู
มี
เอาเอาถือกระแต
นี่
เอาไปใส่
เฮ้ยเอาเขาถือ
เออ
เออ
อีนี่
เอาคือบ่ได้เซลฟี่ภาพด้วยนะ
เนาะ
ดอยบราซิล
ด้วย
พายแต่ทั้งดาบ
ลีลา
คือบอกไปอันนี้
ให้โอ้ต้องเอาเครื่องหนึ่งให้กระแตมันถ่าย
โอ้ อันอันนี้สิได้เงินหลายเพราะมันหล่น
มันหล่น
ให้เราหนึ่งบนกระต่าย
โศกลนทับ
อืม
งา
น่า
เอา
กระแตเอาโทรศัพท์อาเมไปถ่ายรูปติล่ะ
เออถ่ายดอกมันถ่ายมาหลายแล้วห้าก็ถ่ายเดียวเดียว
ไอ้งานกับจับของเอาของอยู่นะ
ต้องสั่น
คุณไปจับคุณจะแบบนี้
เอามาจับอันนี้มานี่
จับให้โมเนาะ
ถ่าย
เออ
อืม
หนึ่งขยาวก่อน
เขาจะเขาจะพี่พี่อ่ะ
เอ้ยอันนี้หลายร้อยอยู่
นั่นน่ะเขาชอบมาจากจีกันก่อนค่อยเปิดบัดนี้
อืม
เออถ่ายรูปกัน
ฟิว
ฟิว
พิว
แล้วขออ่านบ้างด้วยความอ่าน
เออไอฟิวมาโจกวันนี้
แล้วขออ่านบ้าง
เอาให้มาดานเนี่ยฟิว
เรือปูเร็ว
หมูเลยวันนี้ไผ
มีหยัง
บน
มันมันเขียนเอง
เขาเองเขาเองก็มือเขา
แม่นบ่
เออ ลุงบอลยี่หลี
แม่น ฮะ
นะเติมเด้อ
ฮะ
จับ
ลุงบอล
อ้าว
ประมาณ
จับค่ะ
นะเติมเด้อ
เด้ออย่าปากอย่าปาก
เกมจะกับจะตาย
เขาบ่ให้ปาก
เกม
อ่านแค่ครับ
อ้าวจับ
จับ
ปูเถมัน
ป้าตอง
ว่ากูเทเลย
เหลือสองคน คนสุดท้ายไม่มีสีเหลือก
เออปุยดี
ป้าตองมาในเรือกู
อาปูอาป
ป้าตองมาไม่สิ้นเลือก
สงสัยสิได้รางวัลใหญ่
อ้าว
เออน่ะเนี่ยอยากเป็นคนสุดท้ายไหมมันรอคนสุดท้าย
กูกูได้เลือกอ่ะทำไมกูหมื่นเหลือเกินนะ
สุดท้ายตรอง
มาไหนสุดท้ายป้าตอง
ตองไม่มีหรอกมาเลย
เออ
อ้าว
นั่นกูได้แบ่งพันให้มึง
ที่ไม่จับอย่างซื้อคนเดียวจับไม่เอา
เอากระจายเลยเหรอ
เอาแต่เงิน
โอเค